ข้อ7 ข้อ6เจ้าค่ะพระพุทธศาสนาเสื่อมจริงหรือ เพราะเหตุใด ใครจะต้องเป็นผู้แก้ไขแก้ไขอย่างไร
นี่มันเหมือนเมื่อตะกี้เนี่ยปัญหาเหมือนเมื่อตะกี้ไอ้ตัวศาสนา ตัวความจริงตัวธรรมะมันเสื่อมไม่ได้ มันตายตัวอยู่อย่างนั้นแหละ นี่คนปฏิบัติศาสนานั่น มันน้อยลงได้หรือมันเหลวแหลกก็ได้อย่างนี้เรียกว่าการปฏิบัติศาสนาของคนน่ะมันเสื่อม แต่ตัวศาสนาแท้ๆมันไม่เสื่อมหรือมันไม่ มากไม่อะไรมันตายตัวหลักธรรมะตายตัว ไม่มีขึ้นมีลง แต่การปฏิบัติของผู้ปฏิบัติศาสนาในฐานะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ดีเป็น คนทั่วไปก็ดีมันมีขึ้นขึ้นลงลง มันก็จะมีเสื่อมหรือไม่เสื่อมก็อยู่ที่ตรงนี้ เพราะเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งและเพราะเหตุปัจจัยอย่างใดอย่างหนึ่งทำให้คน ไม่ปฏิบัติศาสนา ให้ถูกต้อง มันมีเหตุปัจจัยเขาใช้คำว่าเหตุปัจจัย มีอยู่หลายอย่างหลายประการ ที่มาดึงคนไป เสียจากศาสนา หรือว่าไม่นับถือศาสนา ไปนับถือประโยชน์ ที่จะได้เป็นวัตถุเป็นเงินเป็นทอง ก็ไม่ปฏิบัติศาสนาก็มี หรือใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือหาประโยชน์ของตัวเสียก็มี อย่าไปหาว่าศาสนาเสื่อมมันต้องไปมองว่าการปฏิบัติ ของคนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาน่ะมันมี ขึ้นขึ้นลงลง
เมื่อกี้ท่านเดชพระคุณพูดถึงเหตุปัจจัย จะกล่าวสัก 2-3 ข้อได้ไหมเจ้าคะ
มันก็ได้เช่นว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีการ สั่งสอนอบรมที่ดีเช่นว่าขนบธรรมเนียมประเพณีมันเปลี่ยน ไม่มีการสอนธรรมะ ในบ้านในเรือนในครอบครัวในวัฒนธรรมในอะไรต่างๆเด็กๆก็ไม่ค่อยมีโอกาสรู้ธรรมะหรือรู้ศาสนา แล้วก็สิ่งยั่วยวนกำลังเป็นที่นิยม เด็กๆก็เฮไปตามสิ่งยั่วยวนหรือตามความนิยมมันก็ไม่สนใจศาสนา เนี่ยเป็นเหตุปัจจัยอันหนึ่ง ในหลาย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 อย่างหลายหลายสิบอย่างก็ได้เหตุปัจจัยนี่มีหลายหลายสิบอย่าง เรื่องการจัดการศึกษา ไม่ได้จัดให้มี ธรรมะหรือมีศาสนา ไอ้เด็กๆมันก็ไม่รู้ธรรมะไม่รู้ศาสนา อย่างนี้เป็นต้นเป็นตัวอย่างเหตุปัจจัยที่ทำให้ ไม่เรียนศาสนาไม่ปฏิบัติศาสนาไม่ได้รับผลของศาสนา